โอเคครับมาเปลี่ยน ไส้กรอง อากาศของตัวเครื่อง Suzuki Swift กันนะครับ โอ้นะครับ เปิดตัวนี้นะครับ อ่า ขวา อ่านะครับ แล้วก็ค่อยๆเปิดตัวนี้นะครับ อ่า นะครับค่อยๆเปิด แล้วก็ดึงออกมานะครับ ชึบโอ้โหดำปิดปีนะครับ ออกมาทรงนี้นะครับออกมาทรงนี้นะครับ ทรงนี้ผมจะวางไว้ก่อนนะฮะวางอย่างนี้นะ อันนี้คือตัวใหม่นะครับ ก็เอานูนๆมาวางอย่างนี้นะครับเหมือนกัน แกะเลยนะฮะมือเดียวด้วยอ๋อ ชึบ อ่า โอเคอย่างนี้นะครับ มันจะมีมุมอยู่ มีมุมอยู่ทางซ้ายล่างนะฮะ ผมวางอย่างนี้เนาะมุมซ้ายล่างนะฮะมุม มุมนะครับมุมซ้ายล่าง ใส่ไปแบบนี้นะครับ นะครับ อ่ะปิดลงอย่างนี้นะครับเนาะ แล้วก็ปิดฝา สังเกตดูนะนี่ ลงไหมเนี่ยอ่า อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ผมอาจจะถ่ายมือเดียวนะ ก็ปิด ได้ไหมเอ่ย มือเดียวนะฮะลำบากหน่อยนะฮะ โอ้ลำบากนะฮะมือเดียวผมถ่ายมือเดียวนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้สองมือก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับในที่สุดก็ ใส่ได้แล้วนะฮะต้องใช้สองมือนะฮะต้องใช้แรงกด ดูตรงนี้นะฮะให้มันสนิทนะครับ นะครับฝั่งนี้เนาะ โอเคนะครับ แน่นแล้วนะครับนี่ เรียบร้อย แค่นี้นะครับเปลี่ยนไส้กรองนะครับ ปิดตัวนี้ที่เดิม อันนี้ตัวเก่า ครับเป็นเรียบร้อยนะฮะสังเกตตรงมุมนะฮะถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไม่ยากนะฮะเปลี่ยนไส้กรอง เครื่องยนต์นะฮะเครื่องกรองอากาศ เครื่องยนต์ swift นะฮะ โอเคครับ